ในผืนป่าทั่วทุกมุมโลกก็ล้วนแต่มีสัตว์นักล่ามากมายครับ ที่ต้องล่าเหยื่อกินเพื่ออยู่รอด ซึ่งการล่าของสัตว์แต่ละชนิด ก็มักจะมีวิธีการล่าและความสำเร็จในการล่าที่แตกต่างกันออกไป เพราะว่าสัตว์บางชนิดนั้น แม้ว่ามันจะมีพละกำลังที่มหาศาล แต่ก็ใช่ว่าจะล่าเหยื่อได้สำเร็จทุกครั้งไป รายการตามไปมองของเราในวันนี้ จึงขอเสนอเรื่องราวของสัตว์ 5 ชนิด ที่มีความสำเร็จในการล่าเหยื่อบนพื้นดินมากที่สุด ซึ่งถ้าหากทุกท่านพร้อมแล้ว ก็ขอเชิญรับชมกันได้เลยครับ สัตว์ชนิดแรกที่มีเปอร์เซ็นต์การล่าเหยื่อสำเร็จมากที่สุด นั่นก็คือเหยี่ยวเพเรกิน นกล่าเหยื่อชนิดหนึ่ง ที่สามารถบินได้เร็วกว่ารถสปอร์ต เนื่องจากเหยี่ยวเพเรกินนั้น สามารถบินได้เร็วถึง 320 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และจะเร็วกว่าถ้าหากมันบินดิ่งลงจากที่สูง ซึ่งความเร็วสูงสุดที่นกชนิดนี้เคยทำได้ ที่ทางสารคดี National Geographic เคยวัดได้นั้น มันมากสุดถึง 389 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียว ทำให้เวลามันจะล่าเหยื่อ เหยื่อที่เป็นเป้าหมายมักจะไม่ทันได้ตั้งตัว ไม่เว้นแม้แต่นกที่กำลังบินอยู่บนท้องฟ้า ทำให้ความสามารถที่มากมายขนาดนี้ มันจึงมีเปอร์เซ็นต์ความสำเร็จในการล่าถึง 48% นั่นเอง สัตว์ตัวต่อไปเป็นสัตว์นักล่าที่มีเปอร์เซ็นต์ความสำเร็จถึง 58% นั่นก็คือเสือชีตาร์เจ้าของตำแหน่งสัตว์บกที่เร็วที่สุดในโลก เนื่องจากมันวิ่งได้เร็วถึง 112 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทำให้เวลามันล่าเหยื่อนั้น เหยื่อต่างๆที่ถูกเสือชีตาร์วิ่งไล่ล่าส่วนมาก ก็มักจะไม่สามารถหนีพ้นเงื้อมือของมันได้ ไม่เว้นแม้แต่สัตว์จำพวกแอนติโลปที่สามารถทำความเร็วได้สูสีกับเสือชีตาร์ก็ยังไม่สามารถที่จะหนีมันพ้นได้ แต่แม้ว่าเสือชีตาร์จะมีอัตราการล่าสำเร็จที่สูง มันก็จัดเป็นสัตว์ที่น่าสงสารครับท่านผู้ชม เพราะหลังจากที่มันล่าเหยื่อสำเร็จนั้น ก็มักจะถูกสัตว์นักล่าชนิดอื่น เข้ามาแย่งชิงเหยื่อที่มันล่ามาได้แม่เวลาเสือชีตาล่านี่ยังโหด แต่เวลาโดนแย่งกลับไม่สู้ซะงั้นแหละครับ สัตว์ชนิดต่อไปเป็นสัตว์สุดยอดนักล่าร่างเล็ก ที่มีเปอร์เซ็นต์การล่าสำเร็จสูงถึง 60% นั่นก็คือแมวตีนดำ แมวที่มีรูปร่างเล็กกระทัดรัด แต่ทว่ามันถูกจัดให้เป็นแมวที่อันตรายที่สุดในโลก เนื่องจากว่าแมวชนิดนี้เป็นแมวที่มีนิสัยดุร้าย และพร้อมจะต่อสู้กับสิ่งมีชีวิตทุกสิ่ง ที่พยายามเข้ามาใกล้ตัวของมัน แต่ทว่าในปัจจุบัน แมวชนิดนี้มีความเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์อันเป็นผลมาจากถูกมนุษย์คุกคาม ด้วยการพยายามจับมาผสมพันธุ์กับแมวบ้านทำให้สายเลือดของแมวตีนดำเริ่มเจือจางลงแม่ถ้าขืนยังเป็นแบบนี้ต่อไป ในอนาคตเราอาจจะไม่เจอแมวตีนดำของแท้อีกเลยก็เป็นได้ สัตว์นักล่าตัวต่อไปเป็นสัตว์นักล่าที่จะหากินตั้งแต่แมลงตัวเล็กไปจนถึงสัตว์ขนาดใหญ่อย่างวัวบ้านและมันยังมีชื่อเรียกที่แตกต่างออกไปตามถิ่นอาศัยไม่ว่าจะเป็นเสือคูก้าเสือพูม่าหรือว่าสิงโตภูเขาและในความที่มันเป็นสัตว์กินง่ายเยี่ยงนี้จึงทำให้มันมีอัตราความสำเร็จในการล่าถึง 80% นั่นเอง ในบริเวณพื้นที่แอฟริกาแม้ว่าหมาป่าแอฟริกาเหล่านี้จะไม่สามารถยึดครองนักล่าผู้อยู่บนสุดของห่วงโซ่อาหารได้แต่ในอันดับสูงสุดของเหล่าสัตว์นักล่าที่ประสบความสำเร็จในการล่าเหยื่อมากที่สุดนั้นตำแหน่งได้ตกไปอยู่กับพวกมันอย่างแท้จริงเพราะนอกจากหมาป่าเหล่านี้จะล่าเป็นฝูงแล้วมันยังมีวิธีการล่าที่แข็งแกร่งการสื่อสารภายในฝูงที่ซับซ้อนและจะประเมินสถานการณ์ก่อนจะล่าทุกครั้งว่าการล่าในครั้งนั้นมีโอกาสสำเร็จมากน้อยแค่ไหนและถ้าหากมันคิดว่าเสี่ยงที่จะเกิดการสูญเสียหรือว่ามีโอกาสสำเร็จได้ยากมันจะไม่เสียเวลาล่าให้เปลืองแรงจึงเป็นสาเหตุทำให้นักล่าชนิดนี้มีเปอร์เซ็นต์ความสำเร็จในการล่าสูงถึง 85% นั่นเอง และนี่ก็คือเรื่องราวของสัตว์นักล่า 5 ชนิดที่มีเปอร์เซ็นต์ความสำเร็จสูงที่สุดในอาณาจักรสัตว์ซึ่งถ้าหากท่านผู้ชมมีข้อมูลเพิ่มเติมว่ามีสัตว์นักล่าชนิดใดอีกบ้างที่มีเปอร์เซ็นต์ความสำเร็จในการล่าสูงกว่าสัตว์เหล่านี้ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้เลยนะครับหรือถ้าหากท่านผู้ชมทุกท่านอยากให้รายการของเราจัดทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้เช่นกันครับผมแล้วก็เหมือนเดิมครับถ้าหากคุณชอบคลิปรายการของเราก็ฝากทุกท่านช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดปุ่มกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ สำหรับในคลิปนี้รายการตามไปมองของเราต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ